คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อผู้ใหญ่ ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโก๊ะโต๊ะสะเทือน ประจำวันที่ 13 สิงหาคม พศ 2565 นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมค่าย PG กันเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมก็พกทุนมาที่ 25,000 นะครับผม วันนี้เราจะไปที่เกม พระพิฆเนศแล้วกัน วันนี้ เราจะไปเกิดพระพิฆเนศกันดีกว่า พระพิฆเนศโชคลาภแห่ง โอ้ย เราพกทุนมาเยอะ อย่าไปกลัวเบ็ด40เลย เฮ้ยโอ้เอาเรื่อง เราไป30หมุนก่อนเลยครับ ก่อนที่เราจะไปซื้อกัน วันนี้ผมก็มากับเว็บยูฟ่าไล 24HR นะครับ ปาบเจ้าแวบโอ้โห ลองปั่นธรรมดาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมันจะจ่ายเราหรือเปล่าเฮ้ย พระพิฆเนศพระพิฆเนศเขาบอก น่าจะมาดีอยู่ ปั่นนอกไม่เข้าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซื้อเลย ซื้ออาจจะจ่าย สวย สวย ผู้หญิง โอ้โหอ้าวโอ้โห ไม่ตรงกันสักที โอ้ย โอ้ย ไม่ไหลเลย free game เป้า free game เป้า free game จะมาเป้า free game free game ยังไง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  มาแล้วเปล่าอุ้ยมาเสย free game มาเสยไม่ต้องซื้อครับ ไปดูมันจะจ่ายหรือเปล่า สวยไหลดีเสยอันน่ะเป็น10ตัวแรกโอ้โหอ้าวอย่างนี้สวยอย่างนี้นิ่มเลยปาบเขาให้โอ้โห204 บาทไปดูกันต่อครับ สวยไหลหน่อยโอ้ย10เฮ้ยเอาแล้วจังหวะนี้แหละ แตกแน่นอนโอ้ย โอ้ หยังวะ แตกว่ารอบนี้เปล่า โอ้ จบละ จบละ พระพิฆเนศ จบละ เข้าฟรี เข้าฟรีจ่ายมา876โอ้โห876 บาท หยังวะ อ๋ออะไรขึ้นอีกนี่โอ้ หยังหวะ ผมขึ้นเบ็ดให้เลยโอ้โหเรารู้แล้วมันแตกเนาะ เดี๋ยวเราไป ต่อไปเบ็ดเท่าไหร่นะ ลองเบ็ด60แล้วกัน ไปเฮ้ยยังไม่ขาดทุนนะ เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลย โอ้โห เมื่อกี้จ่ายนิดเดียวเองอะ เดี๋ยวขอล้างหน้า เบ็ด60ก่อน อ๋อยังไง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  ไปเลยครับ 4,500 จัดไป scatter มากี่ตัว จุกรู 4 ตัวเช่นเคยครับ8หมุนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันซื้อ 4,500 เราจะได้คืนกี่บาท อ้าว อ้าว โอ้โหคิดว่าจะไหลเอาผู้หญิงมาโอ้ยมาแล้ว600ครับ ไปกันต่อ10เหมือนกันสวยโอ้โหอย่างนี้แจ๋วเลย อย่างนี้แจ๋วโอ้โห 3,200 เกือบได้คืน <coughs> ขออภัยด้วยนะครับเสียงหาย ไปดูกันต่อครับไปตามทุนคืน อีก4หมุนฮึบสวยคิว โอ้โหเป็นเค ป้าบเอ้ย10ได้ไหมโอ้โหได้แจ๋ว อย่างนี้ยาว ป้าบคูณ18เบ๊ะไว้โอ้โห กำไรครับ อย่างนี้กำไรแน่นอน กำไรเห็นเห็นกำไร 2,500ไม่ว่ามีว่า มีสักช็อตป่ะโอ้ยโอ้ยมีว่ามีป่ะโอ้โห10ต่อเต็มแถวโอ้โหเต็มเครื่อง โอ้โหกำไรเป็นหมื่น โอ้โห นี่ก็กำไร 6,000 เลยนะครับผมพกทุนมา 25,000 โอ้ อะไรกันครับเนี่ย เราขึ้นเบ็ดเหมือนเดิม ล้างหน้าเสือไปก่อน สวยเป็นผู้ชาย โอ้โหเป็นผู้ชายเหมือนกันเรียบร้อยเลย ตัดครึ่ง เราไปเบ็ดร้อยเลยโมโห โอ้ย3ตัวแล้ว ไม่เหลือช่องให้ตัวที่4เลยเมื่อกี้นี้ ล้างหน้าไปก่อนล้างหน้าไปก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรามาดู bet ร้อย ว่า bet ร้อยจะยังไงจะจ่ายเราหรือเปล่า เอ้ยช่วงชุลมุนครับ bet ร้อย 7,500เรามาลุ้นกันมันจะจ่ายหรือเปล่า ฮึบโอ้โหสี่หมุนเอ้ยสี่ scatter สี่ตัวโอ้โหมาสี่หมุนอะไรหรอ มาดูมันจะจ่ายเราหรือเปล่า เอามาแล้วนี่ไง มาแล้วนี่ไง โอ้โห มีวายไม่ได้ใช้10โอ้โห ยังดีครับได้เคอยู่สวย โอ้โหไม่ไหลเลยอ่ะ เป็นร้อยแล้วนี่ โอ้โหได้เจสวยปั๊บ เอายังดีอยู่ ปั๊บให้โอ้โห เคแถวแรกเคแถวแรกต้องมาแล้ว โอ้โห มาก่อนครับ 3,360ไปกันต่ออีก3หมุน ยังไง จะจ่ายไหมเป็นร้อยเนี่ย โอ้ย ดูท่าน่าจะเกลือชาร์จเลย เดี๋ยวเราเจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบไป เจ็บไม่จำซ้ำอีกรอบ ป้าบโอ้โห เจ็บไม่จำต้องซ้ำครับไปเลย ดูว่ามันจะจ่ายป่ะรอบที่สองเนี่ย ยังไงยังไงสวย เจได้ไหมโอ้โหวัว ก็เอาเรื่องอยู่นะ 1,800ครับ ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย โอ้โห ยังไงขอไหลๆนะครับ โอ้โหขอไหลๆหน่อย สงสัยจะโดนหนักเกมนี้ ชัดเลย เบ็ดร้อยไม่จ่ายเฉยอะไรกันครับเนี่ย ผมละปวดเฮด ป้าบโอ้โหยังไม่ถึงพันเลย ผมละปวดเฮด โอ้โห โอ้โห อย่างเกลือ โคตรเกลือครับ โอ้โห bet 200ยังไง bet 200ไปดู bet 200กันบ้าง ล้างหน้าเสือไปที ปะ ปะปะ อุ้ย3ตัว สวย10โอ้ย10 10 10โอ้โห ยังไงยังไงครับยังไง ยังไงยังไงจะมาไหมจะมาไหม ยังไง เอา 15,000 เอาซื้อไปเลยจบไปเขาว่า 200ยังไปดูกันจ่ายเปล่า เอาดีนี่ไงคูณเต็มเลย คูณ36โอ้โห 28,000 จ่ายเสย นี่เปิดแรก 28,000 ก็มาดิครับ โอ้โหใครสนใจเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับยูฟ่าไลฟ์24HR นะครับ มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด 20,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับ รับได้ทุกวันที่15แล้ววันสุดท้ายของเดือนโอ้โห ไม่ 5,000 เอาเรื่องโอ้โหกำไรเห็น นี่เล่นให้เห็นกันเลยนะเนี่ยโอ้โห ดู โอ้โห มาอีก 1,000 ไปดูอีก3ลุ้น3หมุนยังไง ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเอาอีกว่าไหลอีกว่า ตัวเดียวกันไปเลย10โอ้ย10ยังมาอยู่ครับ เคแถวแรกหล่นเปล่าโอ้ย เคแถวแรกหล่นเปล่าเค โอ้โหไม่หล่น โอ้กำไรเห็นโอ้โห กำไรมาเป็นหมื่นแล้วนะ ดูดิ โอ้โห ผมต้องขอตัวลาเลยแล้วกัน กำไร พกมา 25,000 กำไร 15,000 ครับ ขอตัวลาเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ ใครที่สนใจอยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับเว็บ UFA Live 24HR นะครับ โอ้โหโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับผม อย่าลืมว่าเซียนโก๊ะแนะนำมานะครับ ยืมแจ้งด้วยนะครับ แล้วก็ ใครที่ชมคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ ขอบคุณครับ